มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้บริหารหญิงโพสต์ ชี้แจงเผยบางอย่างไม่จริงถูกบิดเบือน ผู้บริหารหญิงโพสต์ ชี้แจงนะคะ เผยบางอย่างไม่เป็นความจริงและถูกบิดเบือน แต่ว่าจุดประสงค์หลักก็คือยอมรับในส่วนที่ทำและใช้หลักฐานชี้แจงในส่วนอื่นๆ รับลาออกบริษัทดังตั้งแต่ต้นปี มีผลสิ้นเดือนนี้ ด้าน Google ประเทศไทยแจ้ง บุคคลในข่าวได้ออกจากการเป็นพนักงานของ Google ไปแล้ว ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีข่าวผู้บริหารหญิงบริษัทระดับโลกถูกจับเมาแล้วขับ และต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ถึงขั้นถีบหน้ารองผู้กำกับ ระหว่างนำตัวขึ้นรถส่งดำเนินคดีที่สน.ประเวศเหตุเกิดที่ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ฝั่งตรงข้าม มัสยิดถนนเลียบมอเตอร์เวย์ แขวงและเขตสวนหลวงกทม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ยี่สิบหก เมษายนนะคะ ผู้บริหารหญิงที่ตกเป็นข่าวโพสต์ข้อความระบุว่าขอบคุณทุกท่านที่ถามไถ่กันมาค่ะ ข้อมูลที่ออกไปมีข้างเดียว บางอย่างไม่เป็นความจริงและถูกบิดเบือน ยังไม่มีการให้ปากคำใดๆทั้งสิ้นในฝั่งของเรา รายละเอียดส่วนนั้นจะอยู่ในชั้นสอบสวนและมอบหมายทนายเป็นผู้ดำเนินการแล้ว จุดประสงค์หลักคือยอมรับในส่วนที่ทำและใช้หลักฐานชี้แจงในส่วนอื่นๆ แต่ขอไม่เป็นเครื่องมือให้ฝ่ายไหนๆทั้งสิ้น ขออภัย ท่านที่ติดต่อมาและเรานิ่งเฉยนะคะ ส่วนตัวได้ลาออกจากบริษัทตั้งแต่ต้นปี แต่มีผลสิ้นเดือนนี้ เพื่อมาพัฒนากองทุน วี ซี จัดหาให้กับไทยและเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อที่จะพัฒนาเทคโนโลยีให้เติบโต อย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์ชี้แจงประมาณ สอง ชั่วโมงล่าสุดพบว่าเจ้าตัวได้ลบโพสต์ หรืออาจจะตั้งค่าให้เห็นเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ ก่อนหน้านี้วันเดียวกันมีคำชี้แจงจาก Google ประเทศไทย ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนท่านสื่อมวลชน จากกรณีที่เกิดขึ้น Google ขอเรียนชี้แจงว่าบุคคลที่ถูกกล่าวถึง ได้ข่าวได้ออกจากการเป็นพนักงานของ Google ไปแล้วตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบขอแสดงความนับถือ Google ประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ